สวัสดีครับทุกคนอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าผลยางเนี่ยปืนมันยิงไม่เข้าใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยผมได้ไปทดลองมาละผมไปเจอปืนบุ๊กใช่ไหมทุกคนไอ้ skill 2ของมันเนี่ยมันสามารถที่จะทำ effect skill กับผลยางได้ครับคือมันยกผลยางขึ้นอ่ะทั้งที่มันไม่ควรจะเป็นไปได้ใช่ไหมทุกคนเห็นอย่างนี้กันแล้วเนี่ยทุกคนอยากจะเชื่ออยู่ไหมครับว่าผลยางในเกมนี้เนี่ยมันจะสามารถกันปืนได้ทุกกระบอกจริงหรือเปล่าในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็เลยจะเอาปืนทั้งหมดในเกมนี้เนี่ยเท่าที่ผมจะนึกออกนะครับทุกคนมาทดลองดูว่ามันจะกันได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ก่อนจะไปรับชมกันเนี่ยผมก็ขอคนละ1ไลค์ถือซะว่าเป็นการ donate ก็แล้วกันนะครับถ้าเราพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคนว่าผลยางในเกมจะสามารถกันปืนทุกกระบอกในเกมนี้ได้จริงหรือเปล่าและจะมีกระบอกไหนนะครับที่สามารถยิงเข้าบ้างเนาะ
เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
โอ้ยโห hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ตามต้นคลิปที่ผมบอกไปเลยนะครับว่าผมเนี่ยไปเจอว่าปืนบลูกอ่ะมันสามารถที่จะทำปฏิกิริยากับผลยางได้ใช่ไหมครับนี่เดี๋ยวผมโชว์เลยครับทุกคนครับ นี่ เดี๋ยวดูนะ เนี่ยครับทุกคนเห็นไหม มันยกผลยางขึ้นครับ ทั้งที่มันไม่ควรจะเป็นไปได้ ผมก็เลยสงสัยนะครับว่าเฮ้ยปืนบุ๊กเนี่ยมันยังแบบมันยกขึ้นใช่ไหมมันจะมีปืนไหนอีกนะครับที่สามารถทำอะไรกับผลยางได้บ้างเนาะ เนี่ยในคลิปนี้ผมก็จะมาทดลองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ มาครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาเริ่มกันที่กระบอกแรกกันเลยครับ เปิดไฮคีด้วยครับ อ่ะเพื่อความชัวร์ ยิงครับนี่เห็นไหมยิงไม่เข้านะครับ อ้าว skill ไม่โดนครับมันทะลุ เดี๋ยวนะ เหมือนจะมี effect skill ครับทุกคนครับเมื่อกี้แต่เหมือนจะ ไม่ได้หนืดนะ ลองดูสิ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยมันหนืดหรอ เฮ้ยเอาดีๆไอ skill 2ที่เป็นระเบิดเนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับ เฮ้ย เฮ้ยหนังกระติกติด slow อ่ะเอาแล้วกระบอกแรกก็เจอแล้วครับ skill ที่สามารถทำผลยางได้นะ กระบอกแรกครับติดหนืดครับทุกคนครับ skill แรก นี่ถึงจะยิงไม่เข้านะแต่ติดหนืดครับ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ โอเคครับกระบอกที่2ปืนคาบศิลา ยิงไม่เข้านะครับ นี่เห็นไหมยิงไม่เข้า skill แรกครับ skill แรกระเบิดไม่เป็นอะไรนะครับลอง skill 2ครับ skill 2พายุยกไม่ขึ้นนะครับทุกคนครับ ทุกคนเห็นไหมไอ้ skill 2ของกีตาร์บลูกเนี่ยมันยกขึ้นใช่ไหมแต่นี้พายุมันยกไม่ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับต่อไปครับในกระบอกที่3กระบอกที่3ก็ยิงไม่เข้านะครับ โอเค skill แรกครับ skill แรกไม่โดนครับถึงโดนก็น่าจะทะลุ skill 2เป็นระเบิดไม่ทำปฏิกิริยาอะไรเลยครับ นี่เราลอง skill แรกไป ไม่โดนครับ โอเค ตอนนี้เจอ1กระบอกแล้วนะทุกคนจะเรียกกระบอกก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นหนังสติ๊กหนังสติ๊กอันแรกก็ทำผลยางได้แล้วนะ เรามาดูหนังสติ๊กอันต่อไปครับ ยิงไม่เข้าครับ เหมือนเดิมเลย เอา <laughs> skill แรกครับ เฮ้ย ติดหนืดติดหนืดหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ skill 2โอเคครับ skill 2ทำอะไรไม่ได้เหมือนว่า skill แรกของกระบอกนี้นะครับจะใหญ่กว่ากระบอกแรกเนาะ ติดเรียกกระบอกอย่างเงี้ย <laughs> หนังสติ๊กเขาเรียกว่าอะไรอันหนอ โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวลองใหม่นะโอ้โห มีผลยางมาสมทบ2คนเลย นี่ครับทุกคนครับ ไอ้ skill เนี้ยมันติดหนืดนะ <laughs> แต่ว่าวงมันจะใหญ่กว่าหนังสติ๊กอันแรกนะครับ ต่อไปครับก็ปืนคาบศิลาของอาไคนุนะครับ หมายถึงในเกมนะทุกคนไม่ใช่ในเมะ <laughs> ยิงไม่เข้านะครับลอง skill แรก skill แรกก็ไม่เป็นอะไรนะครับต่อไปครับ skill 2 skill 2พายุก็ยกไม่ขึ้นนะครับ จริงๆแล้วอ่ะผลยางอ่ะโดนพายุมันก็ควรจะขึ้นใช่ปะ แต่นี้ไม่ขึ้นครับ โอเค ปืนต่อไปครับไม่ปืนกระสุนสีทอง นี่กระสุนสีทองจะยิงเข้าหรือเปล่า ปึ๊บไม่เข้าครับ ไม่เข้า ใช่ไม่เข้า skill แรกครับ ก็ไม่มี damage skill 2 skill 2ก็ไม่มี damage นะครับทำอะไรไม่ได้เลย ต่อไปครับ ปืนใหญ่แบบพกพา นี่ <laughs> โคตรใหญ่อะ ตูม ไม่มี damage ครับทำอะไรผลยางไม่ได้ skill แรกยิง beam ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ skill 2 skill 2อันนี้เนี่ยเป็นไฟครับทุกคนครับไฟเนี่ยเวลาโดนกับยางอะยางมันก็ต้องละลายใช่ไหม แต่ว่าในเกมเนี่ยไฟทำอะไรผลยางไม่ได้นะครับ <laughs> มาหิวข้าวมันไก่อะไรตอนนี้ครับเนี่ย ทีมงานหิวข้าวมันไก่ครับ เนี่ยทุกคนเห็นปะมันทำอะไรผลยางไม่ได้นะครับไอ้ skill ไฟอะ ต่อไปครับปืน aimbot หรือปืนบอสเรือ ยิงไม่เข้าครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่ามัน aimbot ไหม skill แรก aimbot ครับแต่ว่าพอระเบิดแล้วก็ไม่มี damage ครับทำอะไรผลยางไม่ได้ นี่ครับ skill 2ครับพื้นไฟ พื้นไฟก็ทำอะไรผลยางไม่ได้เหมือนกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ควรที่จะมี damage นะ เพราะว่าไฟ กับกระสุนปืนมันคนละอันกันนะ <laughs> แต่ว่าก็เข้าใจได้นะครับเข้าใจเกมได้ ต่อไปครับทุกคนปืนพิษครับเอ้ยทำไมต้องพิษ <laughs> ปืนพิษเนี่ยคือ มันเป็นแก๊สใช่ไหมทุกคนถึงตัวจะเป็นยางก็จริงอะแต่สูดเข้าไปมันก็โดนสารพิษอยู่ดีใช่ไหมอันนี้คือคิดลึกนะครับ <laughs> เกมมันคงไม่ได้ทำแบบทำดีขนาดนั้นเนาะ มาดูกันครับว่าปืนพิษเนี่ยจะทำอะไรผลยางได้หรือเปล่านะครับ โอเค1แล้วนะครับยิงไม่เข้าครับ2ทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน ไม่มี damage เลยครับ ไม่ติดหนืดไม่อะไรเลยไม่ติดพิษด้วย โห ปืนพิษยังทำอะไรผลยางไม่ได้ทุกคนปืนพิษที่ว่าแรงๆอ่ะ ต่อไปครับธนูของเกาะโบอาครับ นี่ยิงไม่เข้าครับ โอ้ย skill แรกพิษก็ทำอะไรไม่ได้ครับ งู ก็ทำอะไรไม่ได้ <laughs> หน้ากากกันพิษซะด้วย โอเคครับต่อไปครับก็คาบูชะ ผลักผลยางได้หรือเปล่าครับทุกคนคิดว่า อ่ะ skill แรกทำอะไรไม่ได้แล้วครับ skill 2ครับ skill ผลัก skill ผลักก็ทำอะไรผลยางไม่ได้ครับ ต่อไปครับมาอีก บาซูก้าปืนใหญ่ของไวเปอร์ครับ มา ยิงธรรมดาครับ ยิงธรรมดาไม่เข้าครับ อ่ะไม่เข้าครับ skill แรก skill แรกก็ไม่เกิดอะไรขึ้นครับ skill 2โอ้ skill 2นี่เป็น พื้นไฟนะครับพื้นไฟก็ไม่สามารถทำอะไรผลยางได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับก็กีตาร์บลู มาครับ นี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะทุกคน skill แรกครับ skill แรกก็ผลักไม่โดนนะครับแต่ skill 2ไม่ตามที่ทุกคนเห็นเลยครับ เห็นปะ มันยกได้นะครับจริงๆแล้วอ่ะขนาดไฟอ่ะพื้นไฟมันยังทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะแต่นี้ยกขึ้นครับแล้วก็ปืนเนี้ยที่มันเป็นปืนพายุอะครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูนะ เนี่ยครับทุกคนครับ พายุยกไม่ขึ้นแต่มันก็น่าจะขึ้นนะจริงๆอ่ะเพราะว่ากีตาร์บุ๊กยังขึ้นเลย แล้วก็ปืนพิษนะครับที่แบบมันเป็นพิษอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้เนาะเพราะว่า ในเกมเนี่ยเข้าใจได้ครับว่าคงทำอะไรที่แบบมันซับซ้อนไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นแบบในเมะจริงๆเนี่ยผมว่าไม่เหลือนะขนาดลูฟี่กินปลาคาร์ฟไปใช่ไหม ในเกาะวาโนะอ่ะไม่รู้นะครับว่าปลาคาร์ฟหรืออะไรแต่โดนพิษใช่ป่ะแต่ก็โดนเลจูช่วยเอาไว้นะครับ นี่ หนังสติ๊กเฟี้ยวสุดแล้วครับทุกคน <laughs> นี่อันอื่นทำไม่ได้แต่หนังสติ๊กทำได้อะเป็นไง โคตรเท่ติดหนืดอะครับ <laughs> ดูดิ ติดหนืดสองกระบอกเลย มาครับทุกคนครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทดลองให้ดูครับว่าไอ้ปืนใหญ่ที่มันติดอยู่กับเรือเนี่ยมันจะสามารถยิงผลยางเข้าหรือเปล่านะครับเพราะปกติแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะเข้าใช่ไหมเพราะว่าบาซูก้าเนี่ยไอ้พวกที่เป็นกระสุนระเบิดทั้งหลายเนี่ยยิงไม่เข้าเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลย มาดูกันครับว่าปืนที่อยู่กับเรือจะยิงผลยางเข้าหรือเปล่า นี่เป็นไงครับทุกคนไม่เหลือครับ เป็นไงโอ้โห ปืนที่อยู่กับเรือนี่ มันลูกกระสุนหินไคโลหรือเปล่าครับทุกคนครับ อันนี้มันลูกกระสุนหินไคโลที่เอาไว้ต่อกรกับผู้มีพลังจากผลปีศาจหรือเปล่า เนี่ย <laughs> คือโดนเต็มๆเลยนะทุกคนดูดิ แล้วไม่ใช่เบาๆนะครับโคตรแรงอะ แรงจริงเม็ดละ 1,800 ใช่ไหมอันนี้ผมเล่นสายดาบนะครับ เล่นสายดาบเอาเปลี่ยนดาบไม่ได้ด้วย <laughs> คือมันตีแรงอะทุกคนคือมันไม่ได้แบบตีเบาๆเลยอะเข้าไม่พอนะครับทุกคน damage ยังแรงอีกต่างหาก โอ้ <gasps> โหสงสารเลย นี่ หรือนี่จะเป็นวิธีที่เอาไว้ต่อกรกับผลยางครับ <laughs> ทุกคนก็เอาวิธีนี้เนี่ยไว้แกล้งเพื่อนได้นะครับอย่างบอกว่าเอาปืนธรรมดามันยิงไม่เข้าอยู่แล้วปืนใหญ่มันก็ต้องยิงไม่เข้าดิหลอกเพื่อนมายืนข้างเรือนะครับ <laughs> แล้วก็เรือยิงเพื่อนดูอันนี้ก็ลองดูได้นะครับสนุกสนุกขำๆเนาะ โอเคครับทุกคนผลสรุปเนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับนี่ ปืนที่ทำปฏิกิริยากับผลยางได้นะครับก็จะมีกีตาร์บูคครับแล้วก็หนังสติ๊ก2อันครับแล้วก็ปืนที่อยู่กับเรือนั่นเองนี่ที่เป็นปืนใหญ่ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลยนะทุกคนครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเยอะๆแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。